ZV-E10 นะฮะ ZV-E10 เนี่ยที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันเหมือนเป็นภาระนะฮะ ZV-E10 ตอนนี้คุณมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะเขาสร้างความรู้สึกความต้องการให้เราว่าเฮ้ยมันดีนะมันดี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 อ่ะไปซื้อซิอะไรเงี้ยแล้วก็หาซื้อยากนั่นแหละแต่ถ้าใครอยากซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อเนี่ยครับเหมือนพี่ก็ทำเหมือนพี่ฮะกล้องหลักก็ยังใช้วันดีอยู่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าเทคโนโลยีที่มันเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยทีละนิดทีละนิดเนี่ยที่ทำให้เราซื้อของใหม่ทุกๆปีเนี่ย มันจะทำให้ ชีวิตการเป็นช่างภาพดีขึ้นไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะว่า อุปกรณ์ก็เป็นแค่เครื่องมือนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่นี่ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อหรือใครจะไม่ซื้อก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน และก็อยู่ที่นี่ สวัสดีครับ ถ้าเป็นคำถามนะจะถามว่าซื้อทำไมถ้าเป็นคำตอบก็จะตอบว่าไม่ซื้อครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกล้องนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแบรนด์นี้เลยทั้งสิ้นนะฮะถ้าใครเคยดู มาก็เข้าเรื่องเลยข้ามเรื่องก่อนแล้วกันพูดถึงอันนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้พี่มองจอนะครับสังเกตไหมว่าภาพมันแปลกกว่าทุกครั้งอันนี้มองจอนะฮะจอคือตรงนี้เนี่ยชี้หน้าตัวเองในจอทีนี้จะชี้กล้องนะครับชิป เห็นไหมกล้องไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ดีกว่ากล้องอยู่ข้างล่างนะฮะกล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ประมาณเนี้ย ตรงนี้นะฮะจิบจิบจิบเพราะว่ามันคืออันเนี้ยพี่เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายครับเดี๋ยวให้ดู นะใช้เครื่องนี้ถ่ายนะถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็น่าจะพอเดาได้ว่าอันเนี้ยคือโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนนะฮะเนี่ยถ่ายเลย เชฟเห็นปะ เฮ้ยไม่โฟกัสโฟกัสหน่อยนี่ครับไม่ได้มีอะไรเลยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะฮะแล้วก็ตอนแรกว่าจะต่อไมค์ทดลองต่อแล้วต่อไมค์ก็ได้นะครับแต่อยากจะทดลองใช้เสียงจากโทรศัพท์เลยโดยตรงนะฮะแล้วก็ข้างๆฝั่งนี้ถ้าสังเกตเสียงไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้เช็คเสียงนะครับคือข้างๆด้านเนี้ยมันจะเป็นตู้ปลาจะได้ยินเสียงแบบ เสียงน้ำอ่ะ เสี่ยวหมี่นั่นเองมี11ไลท์นะฮะที่พี่เพิ่ง review ไปถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ มา กลับมาเข้าเรื่องเหมือนเดิม คือความจริงก็ไม่ได้อยากจะพูดนะฮะก็นั่นแหละแต่ก็มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่มันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าคราวที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปนะฮะ พี่เคยเดี๋ยวนะขอดูก่อน อ่ะฝากกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วกัน คือมันมีอันนึงที่พี่ทำนะฮะ เป็น vlog ชื่อว่าใจมันสั่นเพราะไม้กันสั่นมือถือ อันนั้นอาจจะเป็นเปรียบเทียบไม้กันสั่นนะฮะ เพราะว่าสาเหตุของการจะซื้อไม้กันสั่นเพราะว่าโอ้ปีที่แล้วนะ1ปีนะ คือตอนนั้นพี่ก็ใช้เครื่องนี้ถ่ายนะครับ ใช้เครื่องนี้ถ่าย vlog ทั้งหมดเลย แล้วก็ ใช้ หายไปไหนแล้ววะ ใช้ขาเป็นขา GorillaPod อะแล้วมันก็ มีกล้อง ZV-1 ออกมา แล้วก็สิ่งที่พี่อยากได้จากกล้องมากที่สุดนะฮะเพราะพี่คงไม่ได้เอาแบบ Product Showcase ใช่ป่ะ คือไม่ได้ใช้เพราะว่าเพราะเราไม่ได้ showcase แต่สิ่งที่อยากได้คือระบบกันสั่น เพราะเราเป็นสาย vlog ใช่ไหมเวลาเราไปถ่ายเงี้ยไม่อยากให้ภาพมันสั่นก็เลยอยากได้ พอดูสเปค พอดู review อะไรเงี้ย พอเขาถ่าย vlog ในระยะใกล้ๆเนี่ย ปรากฏว่าเลนส์มันไม่วายพอนะ ก็มันไม่ได้ตอบโจทย์พี่ แล้วก็ด้วยราคาประมาณ 23,000 นะฮะ พี่ก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าเราต้องการแค่ระบบกันสั่นทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเหมือนเดิม แล้วก็คำตอบก็คือได้ไม้กันสั่นมาเนี่ยครับ ชิปนี่ ไม้กันสั่นอันนี้ได้มาในราคา 1,900 นะ1,990 ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเมื่อกี้เช็คราคาให้แล้ว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครอยากจะซื้อ 1,780 อ่ะ คือถ้าเรามีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว แล้วซื้อไอ้นี่มาแค่ 1,780 แล้วก็ vlog ได้เนี่ยครับ ชิปนี่ มันก็คือคำตอบเราว่า เราต้องการโทรศัพท์มือถือในการทำงานนะครับ ก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นคำตอบของพี่ว่าพี่ไม่ซื้อ ZV-1 นะครับ ด้วยการซื้ออันนี้แทน ซื้อไม้กันสั่นนี้แทน แทนที่จะเสียเงิน 22,900 ใช่ป่ะ ก็มาเสียเงินกับอันนี้แค่ 1,900 โอ้โห ถูกกว่าเยอะ
Alpha.
ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบกล้องตัวใหม่ฮะที่เพิ่งออกมาก็คือ ZV-E10 นะฮะ มันมีความต่างจาก ZV-1 มากแค่ไหน เอาง่ายๆ เอาแค่อย่างเดียวที่พี่เห็นคือมันสามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้แค่นั้นเอง จบเลยไหมจบคลิปเลยไหมอย่าเพิ่งจบแล้วกันอ่ะลองมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ คือสิ่งที่มันเปลี่ยนมากกว่านั้นมันก็มีนะครับ อย่างอ่ะหนึ่งละตัว ZV-1 นะฮะมันคือกล้อง compact เซนเซอร์รับภาพมันแค่ 1 นิ้ว ส่วนตัวใหม่ ZV-E10 เนี่ยเซนเซอร์เป็น APS-C นะครับ ซึ่งก็มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่พี่ดูคลิปหลายคลิปเหมือนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งคลิปต่างประเทศ ทั้งคลิปไทยอะไรเงี้ย มีหลายคนบอกว่า ZV-E10 เนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยมันคือ A 5001 มันเอา body ของรุ่นเก่ามาใส่ฟังก์ชันของรุ่นใหม่ จบไหม ไม่จบ <laughs> พี่ดูคลิปใครก็ไม่รู้มีคนนึงคอมเมนต์ว่าคือประมาณว่าสิ่งที่เรียนรู้คือไม่มีวันจบอ่ะก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับนอกจากเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น APS-C แล้วเรามีที่เสียบไมโครโฟนให้ซึ่งในความรู้สึกคือจุดเด่นของคุณคือคุณใส่ไมค์ไอ้ตัว3สล็อตไมค์3ตัวที่อยู่บนหัวให้แล้วเพื่อให้ได้งาน vlog ที่มีคุณภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่มาเพิ่มที่เสียบไมค์ให้มันก็เป็นจุดขายที่เพิ่มขึ้นเหมือนที่พี่เคยพูดบ่อยๆว่าเพิ่มจุดโฟกัสแล้วก็เพิ่มราคานี่เหมือนกันเพิ่มที่เสียบไมค์ให้แล้วก็มีที่เสียบหูฟังไว้มอนิเตอร์นะครับคือถ้าดูจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนว่าเป็นกล้องที่อัปเกรดขึ้นมาเพื่อให้คนที่ค่อนข้างจริงจังใช้งานนะครับถ้าสำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกว่าถ้าสาย vlog หรือยูทูบเบอร์หรือใครที่แบบไม่ได้จริงจังและไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องมากมายนะครับ ZV-1 ตัวเดิมก็น่าจะพอใช้ถ้าใครที่มี ZV-1 อยู่แล้วนะครับและรู้สึกว่าการใช้ ZV-1 คือแค่กดปุ่มแล้วก็ถ่ายเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆนานาสารพัดฟังก์ชันที่เขาใส่มาให้เพื่อให้มันทำงานง่ายขึ้นนะครับและทีเนี้ย ZV-E10 เนี่ยที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันเหมือนเป็นภาระนะฮะภาระตรงไหนเพราะว่าเราต้องซื้อเลนส์เพิ่มครับแต่ เขาแถมเลนส์มาให้นะครับ อย่าเพิ่งกลัวเพราะแถมเลนส์ kit มาให้ตัวนึงคือ 16-50 นะฮะ f 3.5 ถึง 5.6 แต่เขาก็ยังมีการโปรโมตต่ออย่างในวิดีโอโปรโมทของ Sony เองนะฮะเขาก็มีการแนะนำว่าควรจะมีเลนส์ 10-18 f4 ซึ่งราคาก็อยู่ที่ 22,990 บาทครับนั่นแหละถ้าใครไม่ได้ใช้ Sony อยู่มาก่อนแล้วแล้วไม่ได้มีเลนส์อยู่แล้วนะฮะก็ต้องซื้อเพิ่มหรือแม้กระทั่งคนที่มีเลนส์อยู่แล้วนะฮะพี่ดูช่องไหนวะเลียแคมอะ ใช่ปะที่ช่องไหนนะคือเขาบอกว่าเขาต้องการซื้อแค่ body แต่ไม่มีขายฮะเพราะว่าเราจะแถมเลนส์อะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นสายโซนี่อยู่แล้วเขามีเลนส์อยู่แล้วแล้วเขาไม่ได้อยากได้เลนส์ kit ที่แถมมาให้อะไรเงี้ย อย่างช่องพี่หลามอะไรเงี้ยช่องพี่หลามก็พี่ดูช่องพี่หลามนะช่องพี่หลามก็จะมีแนะนำเอาเลนส์มาซึ่งมันก็เป็นเลนส์ที่จากร้านที่เขาส่งกล้องมาให้มันอาจจะเป็นเลนส์ที่อันนี้ตั้งสมมติฐานนะอาจจะเป็นเลนส์ที่ขายไม่ได้หรืออาจจะเลนส์ที่ขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเลนส์โซนี่ถ้าดูดีๆแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับอย่างตัวที่เขาแนะนำเลยนะตัว35 f 1.8 เลยก็ 27,990 บาทแล้วอะ ZV-E10 ราคาอยู่ที่ 23,990 บาทครับ 23,000 แล้วนะอ่ะตีเป็น 24,000 แล้วกันซื้อกล้อง 24,000 แล้วต้องไปมีภาระซื้อเลนส์เพิ่มแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายโซนี่และมีอุปกรณ์และมีเลนส์อยู่แล้วนะพี่ว่ากล้องตัวนี้มันเหมาะที่จะเป็นกล้องตัวเสริมสำหรับคนที่มีเงินเหลือมันคือเป็น กล้องตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่เอามาเสริม เอามาเล่น หรือเอามาเรียนรู้ หรือเอามาทำความรู้จักกับมันนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะซื้อเอาไปใช้งานจริงๆ เหมือนที่คนบอกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับการเอามาใช้งานอะไรเงี้ย ถ้าสาย vlog พี่รู้สึกว่ามันก็กลับไปสู่กล้องที่มีขนาดใหญ่เหมือนเดิม เพราะว่าตัว body ZV-E10 เนี่ยจะใหญ่กว่า ZV-1 นิดนึง แต่ถ้าเราใส่เลนส์ตัวอื่นที่เขาแนะนำมาเนี่ยน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในทางความคิดของพี่นะครับ ข้อดีของ ZV-1 ก็คือเลนส์ที่ให้มานั่นแหละ เพราะว่า ZV-1 เป็นเลนส์ Carl Zeiss นะครับ เป็น T-Star คุณภาพเชื่อว่าอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะ เพราะว่าเป็นคนใช้เลนส์ Carl Zeiss มาตั้งแต่สมัยกล้องฟิล์ม เชื่อว่าเลนส์ Carl Zeiss ดีกว่า พี่ดูช่องนั้นจากช่องนั้นแล้วเขาบอกว่า ZV-E10 ตอนนี้คุณมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะ คือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามันหาซื้อยาก นั่นแหละคือเขาสร้างความต้องการ เขาสร้างความรู้สึกความต้องการให้เราว่าเฮ้ยมันดีนะมันดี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 อ่ะไปซื้อซิอะไรเงี้ยแล้วก็หาซื้อยากนั่นแหละ ความต้องการเกิดขึ้น หาซื้อยากมากขึ้น มันทำให้มันดูมีคุณค่า แต่ที่พี่เอามาพูดวันนี้เพราะนี่ครับ หลังจากเขาโหม ยิงโฆษณา หลังจากที่เขาส่งของเขาส่งกล้องไปให้ทุกช่องนะฮะ เมื่อรอบที่แล้วก็คือล็อตแรกล็อตแรกที่มีการสั่งจองแล้วก็รอบนี้ถ้าใครสังเกตนะฮะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายช่องที่เอาเรื่องกล้อง ZV-E10 เนี่ยมาพูดอีกครั้งนะครับ แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือนี่ครับ นี่ชิปเห็นไหม พี่มีไลน์ของ Easy More Official อยู่นะครับ เขาก็ส่งอันนี้มาเลยครับ นี่เห็นปะ มันคือการขายครับ ย้อนกลับมาวันนี้ฮะ พี่ยังไม่ได้ดูสเปคของ ZV-E10 แบบเต็มๆ 100% นะ แต่แค่ดูผ่านๆซึ่งนั่นแหละก็เห็นว่าความต่างเหมือนที่พูดในตอนต้นอ่ะ ความต่างของ ZV-E10 กับ ZV-1 เนี่ยมันต่างกันแค่ อย่างอื่นเนี่ยฮะโอ้พี่มีโพยเนี่ยพี่จดมาเลย อย่างอื่นก็ แทบไม่ได้มีความสำคัญในการตัดสินใจในการซื้อหรือในการเปลี่ยนจากเมื่อคุณมี ZV-1 แล้วอยากจะเปลี่ยนไปเป็น ZV-E10 อะไรเงี้ย เพราะว่า นั่นแหละ เพราะว่าถ้าคุณต้องการซื้อเพื่อเปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วคุณไม่ใช่สายโซนี่ที่มีเลนส์อยู่แล้วเป็นล็อตอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นภาระ หรือถ้าคุณไม่คิดจะซื้อเลนส์เพิ่มนะ มันก็ไม่ได้ต่างจาก ZV-1 ครับ จริงๆ แต่ถ้ามีเงินเหลือและอยากลองเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ซึ่งมันก็มีเพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อย เหมือนที่พี่พูดบ่อยๆว่าเพิ่มจุดโฟกัสกับเพิ่มราคา อันนี้เพิ่มที่เสียบไมค์เพิ่มที่เสียบหูฟัง เปลี่ยนเลนส์ได้ มันก็ไม่ใช่ compact แล้วนะครับ มันคือ Range Finder Style เป็น mirrorless Style Range Finder ที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อเนี่ยครับ เหมือนพี่ก็ทำเหมือนพี่ฮะ ปีที่แล้วพี่ซื้อ อันนี้ใช่ปีที่แล้วได้ไม้กันสั่นมา ปีนี้ก็ได้อันนี้มาครับ ปีนี้ก็ได้นี่มาแทนโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับหัวเว่ยไม่ใช่หัวเว่ยเสี่ยวมี Mi 11 ตัวนี้มาแทนนะครับ ปกติพี่ก็ใช้ตัวนี้ในการถ่ายนะครับ 80D จำไม่ได้ว่าซื้อมานานแค่ไหนแล้ว แต่ซื้อมานานมากแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ แล้วก็กล้องหลักก็ยังใช้ 1D อยู่ ก็ไม่ได้เปลี่ยน คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าเทคโนโลยีที่มันเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยทีละนิดทีละนิดเนี่ยที่ทำให้เราซื้อของใหม่ทุกๆปีเนี่ย มันจะทำให้ ชีวิตการเป็นช่างภาพดีขึ้น ไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะว่า อุปกรณ์ก็เป็นแค่เครื่องมือนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่นี่ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อหรือใครจะไม่ซื้อก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน และก็อยู่ที่นี่ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ